สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel ค่ะ คลิปนี้ก็มีอาหารสดๆ ใหม่ๆ มายั่วน้ำลายเพื่อนๆนะคะ คลิปนี้ก็ยังเป็นช่องป้าเล็ก Channel เหมือนเดิมนะคะ แค่จะมาปักหมุดชี้เป้า ร้านอร่อยนะคะสำหรับใครที่เป็นคอแจ่วฮ้อนเหมือนป้าเล็กเนาะไม่ควรพลาดจริงๆค่ะ ร้านนี้ตั้งอยู่ที่มทสประตู 4 นะคะ นครราชสีมา ใครที่มีลูกมีหลานนะคะ เรียนอยู่ที่มทสแวะมาเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานนะคะ ก็คิดไม่ออกเนาะว่าจะรับประทานอะไรนะคะ ก็เชิญมาได้นะคะ ที่ร้านแจ่วฮ้อนไทยบ้านเนาะมทสประตู 4 นอกจากมีเมนูแจ่วฮ้อนแล้วนะคะ ทางร้านก็มีเมนูอื่นๆไว้คอยบริการด้วยนะคะสำหรับร้านแจ่วฮ้อนไทยบ้านนะคะป้าเล็กไม่ได้ค่าโฆษณาใดๆทั้งสิ้นนะคะ แค่ไปรับประทานแล้วอร่อยแล้วก็ประทับใจนะคะ ก็เลยอยากจะบอกต่อนะคะเผื่อใครที่เป็นคอแจ่วฮ้อนเหมือนกันเนาะแล้วมาส่งลูกส่งหลานมาเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานที่มทสนะคะ คิดไม่ออกว่าจะรับประทานอะไรก็แนะนำเลยค่ะร้านนี้นะคะแจ่วฮ้อนไทยบ้านเนาะมทสประตู 4 ปักหมุดมาได้เลยนะคะ ไม่ไกลนะคะจากประตู 4 เนาะสำหรับที่ตั้งของร้านนะคะ เมนูนะคะก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงโปรโมชั่นเนาะก็จะซื้อ 2 แถม 1 นะคะ อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มนะคะ รสชาติเลิศมากเนาะน้ำซุปก็หอมนะคะ หอมเครื่องเทศเนาะหวานอร่อยค่ะวัตถุดิบของเขาก็สดแล้วก็สะอาดนะคะ ช่วงนี้โปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 แล้วก็วันอังคารกับวันพุธนะคะ อย่ามานะคะ เพราะว่าร้านของเขาหยุดวันอังคารแล้วก็วันพุธนะคะ เรามาดูนะคะนี่เลยนะคะ นี่สำหรับชุดใหญ่นะคะ ชุดใหญ่ 2 ชุดเนาะเขาก็จะแถมชุดเล็กนะคะ อันนี้คือชุดเล็กที่แถมนะคะ ไม่ไกลกาอาราเล่นะคะ ก็หน้าตาก็สดใหม่แล้วก็สะอาดเหมือนกับชุดใหญ่ที่เราสั่งเลยค่ะ ซื้อ 2 แถม 1 ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ ร้านก็จะเป็นร้านเล็กๆนะคะน่านั่งเนาะอยู่ติดถนนเลยนะคะ ไม่ห่างจากมทสนะคะ ในร้านเนาะก็จะมีตู้ปลาเล็กๆให้เรานั่งชมผ่อนคลายนะคะ เวลารอรับประทานอาหารเนาะในระหว่างที่รออาหารมาเสิร์ฟนะคะ ก็จะมีตู้ปลาให้เรานั่งชมนะคะถ้าชอบคลิปนี้ถ้าเห็นว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ